โอเคสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับลูกเกดอีกครั้งนะคะในรายการฝรั่ง Pok Pok วันนี้เราจะไปเกาะเกร็ดนะคะ อยู่ฝั่งเหนือของกรุงเทพคิดว่าถ้าคนอยากไปพักที่โฮมสเตย์แบบธรรมชาติต้องหานอกเมืองหน่อยเพราะในกรุงเทพอาจจะไม่มีโฮมสเตย์แบบชาวบ้านเพราะในเมืองมีแต่คอนโดมีแต่ตึกใหญ่ๆอะไรเนี่ยโอเคคุณผู้ชมคะวันนี้ลูกเกดจะพาไปดูโฮมสเตย์นะคะแต่เป็นโฮมสเตย์แบบไหนเราจะไปดูกันนะคะตอนนี้ลูกเกดอยู่ที่ท่าเรือที่ปากเกร็ดลูกเกดเคยได้ยินเกี่ยวกับเกาะเกร็ดตั้งแต่มาทำงานวิจัยที่เมืองไทยเพราะเคยอ่านในอินเทอร์เน็ตว่าที่เกาะเกร็ดมีชีวิตแบบเดิมแบบไทยโบราณลูกเกดยังไม่เคยไปแต่อยากไปจริงๆเพราะอยู่ใกล้กรุงเทพแล้วก็ถ้าชอบอาจจะไปวันอื่นไปอีกก็ได้เรือมารับเราต้องไปขึ้นเรือกันนะคะสวัสดีค่ะเกาะเกร็ดมีประชาชนกี่คนคะ
มัน7หมู่บ้าน5วัด
อ๋อเหรอ
ประชาชนประมาณ 6,000 กว่าคนครับ
6,000 กว่าคนใช่ไหมคะขึ้นเรือนี้ใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะ
โอ้แม่งามเรือพี่พายเรือออกมารับแม่อย่ามัวนอนหลับเออเชิญมาขับเพลงโตเออเอยฮายเชียบเชียบ
ขอโทษนะคะอันนี้แม่น้ำอะไรนะคะ
แม่น้ำลาดเกต
ลังเกตไม่ใช่เจ้าพระยาใช่ไหมคะ
ครับ ยาเจ้าพระยา
โอเค
แม่น้ำขุ่น
แม่น้ำฝนอ๋อ โอเคที่นี่เราถึงเกาะเกร็ดแล้วจะพาไปโฮมสเตย์ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ที่นี่อากาศดีใช่ไหมคะ
ดีครับ
ร้อนแต่สดชื่นอะไรเงี้ยใช่ไหม
ถ้าตอนประมาณ4 โมง5 โมงแถวนี้บรรยากาศดีมากครับ
ร้อนจะตายอยู่แล้วจะแจ๋วไปรบร้อนที่ไหนกัน
และนี่ก็เป็นต้นหน่อกะลานะครับ
ต้นออกกะลาโอ้สวยมาก
ต้นหน่อกะลาเขาจะไปทำทอดมันนะครับ
เหรอ
ครับนี่ของที่ของเกาะเกร็ดเลยนะครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
สวยมากมีกลิ่นไหม
ตอนนี้เขาสงวนอยู่ฮะไม่ให้ตัด
อ๋อเหรอ
หายากครับ
ตอนนี้เห็นโฮมสเตย์แล้วรู้สึกสบายใจเพราะสวยสะอาดที่นี่แตกต่างกับกรุงเทพก็เยอะนะคะเพราะถึงแม้ว่าเราขับรถแล้วก็นั่งเรือไม่นานเท่าไหร่แต่ก็แตกต่างกันมากเพราะที่นี่เงียบดีแล้วก็อยู่ในธรรมชาติโอเคลองไปดูห้องพักดีกว่านะคะแล้วเห็นว่าห้องที่ลูกเกดจะพักจะเป็นยังไง คืนนี้ลูกเกดจะนอนที่นี่ติดกับธรรมชาติเสียงนกแล้วก็ได้เห็นดาวในฟ้าแล้วก็รู้สึกดีใจที่มาโฮมสเตย์แบบน่ารักขนาดนี้เจ้าของบอกว่าโฮมสเตย์นี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆด้วยเพราะเขาสะสม ของเล่นเด็กแล้วก็เครื่องประดับแล้วก็ของฝาก
ของเล่นชิ้นหนึ่ง ดูเหมือนไม่มีคุณค่า เธอนั้นได้มาไม่ต้องซื้อหา
ลูกเกดไม่รู้ว่าเกาะเกร็ดมีโฮมสเตย์จนถึงวันนี้นะคะ แต่ดีใจที่ได้รู้ว่ามี คุณผู้ชมคะขอรอนิดนึงนะคะ ลูกเกดจะเก็บของ แล้วก็เตรียมตัวไปดูว่าเกาะเกร็ดมีอะไรบ้าง แล้วก็เกาะเกร็ดมันคืออะไร โอเค คุณนิดคะจะพาลูกเกดไปไหนต่อคะ
ครับ ไปพาลูกเกดเที่ยว วนรอบเกาะเกร็ดเลยครับ
อ๋อเราจะเดินทางยังไงคะ
ไปทางเรือเลยครับ
ทางเรืออ๋อไปไหนก่อนคะ
ไปดูบ้านการทำขนมหวานก่อนครับ
น่าสนใจมาก
แล้วลูกเกดหิวยังครับ
หิวมากค่ะ
หิวมากเชิญเลยครับ
ตอนนี้ลูกเกดกินกะเพราหมูไข่ดาวอร่อยมาก ลูกเกดรู้สึกว่าถ้าอยู่เมืองไทยแล้วไม่รู้จะสั่งอะไรสั่งกะเพราหมูไข่ดาวง่ายๆอร่อย ก็อร่อยทุกครั้งนะคะ
งามคำที่บ้านของเจ้า กินข้าวกับอะไร
น้ำมาจากไหนคะ
น้ำมาจากหลังคา
หลังคาเพราะไม่เห็นฝนตกเลย
ก็ให้หลังคามันเย็นๆให้อากาศมันเย็น
อ๋อเหรอมีเครื่องทำให้น้ำตกแบบนี้เหรอ
จ้ะ
อ๋อเหรอ ตัวนี้ลูกเกดเพิ่งเห็นไป นะคะแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะมันเขียนว่าน้ำปฏิเสธแต่ไม่รู้ว่าน้ำเป็นแบบไหนเขาจะถามคนที่นี่นะคะขอโทษนะคะคุณลุงขอถามนิดหน่อยได้ไหมคะน้ำนี้น้ำปฏิเสธคืออะไรคะ
เปล่าค่ะ
น้ำเปล่าเหรอ
ค่ะ
ทำไมไม่ได้เขียนน้ำเปล่าคะ
เขาเขียนให้เป็นมุกเล่นๆค่ะลูกค้าก็จะเข้ามาถามน้ำสุดท้ายน้ำปฏิเสธอะไรเงี้ยค่ะว่าแปลว่าอะไร
เป็นมุกเหรอ อ๋อเหรอ เหรอ เหรอ
น้ำสุดท้ายคือน้ำบ๊วยค่ะ
วาลิกระ
วาลีกาด้าง
ดัง คืออะไรคะ
น้ำแข็งเปล่าค่ะ
เป็นมุกที่นี่หรือมุกทั่วประเทศ
ที่นี่
ที่นี่อย่างเดียวใช่ไหมอ๋อเก่งมากเก่งมากขอบคุณค่ะ
ใช่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ